บ่มีผู้ใดเกิดมาอยากจะทุกข์อยากสิยากบ่มีผู้ใดอยาก สิจนอยากสิ ลำบากพี่น้องครับมีแต่คนอยากสิร่ำสิรวย สิสดน้ำ สุดยอด แต่ว่าข่อยบ่พอน้ำ เดี๋ยวน้ำมันสิแห้ง ไก่เดี๋ยวนี้ก็เป็นลูกผสมพี่น้องครับ ลูกผสมนี่ครับบรรยากาศอุ้ยบินจวดหัวข่อยไปเมื่อกี้นี่แม่งภู ตอดหัวข่อยสลายให้หัวนั่นอยู่ <laughs> บางเที่ยเฮ็ดกับเขาไปเฮ็ดเขาไปพี่น้องครับ บินมาเวิงเวิงเนี่ยตอดหัวไงหลังทวนก็มีเด้ ต่อ บ้านข่อยมีหมดได้พี่น้องครับ บรรยากาศ จังไดก็ได้ครับเฮาคนเฮาฮักกันแพงกันพี่น้องครับ คนเฮาเกิดมาคนเราหรือคนเฮาเกิดมาไม่มีอะไรเป็นของเรา จื้อเอาไว้พี่น้องครับจำเอาไว้โลด ไม่มีอะไรเป็นของเราครับ แม้แต่ร่างกายของเฮาตายไปมันก็เน่ากับเปื่อยมันก็ธรรมดาพี่น้องเขาเอาไปจี้เขาเอาไปเผา จากไปร่างกายก็ยังไม่ของเราลูกเมียก็ไม่ใช่ของเราเงินทองที่เราสร้างไว้บางผู้บางคนไปคดไปโกงไปนั่นไปนี่ไป ลักไปขโมยไปหยังเขาไปว่ากันไปพี่น้องครับหรือว่าหาโดยลำแข้งตัวเอง ตายไปมันก็เอาไปบ่ได้ เอาไปได้แต่ความดีความชั่ว นั่นแหละพี่น้องเนาะ ไหว อัน บางผู้บางคนเขาบ้านเผาอัน รถกงติ๊กไปให้ในรถบอกรถเบียนจะได้ขี่บ่ได้ขี่ อ่ะสุดยอด ใส่ นี่ครับ ข่อยก็กินมักกินได้พี่น้องครับอัน เนี่ยซื้อมาหลายๆเด้ ผักบุ้งจีนเนี่ย ซื้ออยู่ตลาด เอามาผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับข่อยมักกิน เอาไว้โดนบ่ได้ โลนบ่ล่ะนี่ฮะ ใส่ผักบุ้งลงไปพี่น้องครับใส่ผักบุ้งลงไป ครับกับผัดค่อยๆผัดพี่น้องครับ เมนูนี่เมนูอัน ไก่ผัดผักบุ้ง นะครับหรือว่าผักบุ้งผัดไก่ ขัวไก่ใส่ผักบุ้งอ้าวหลายซื้อขนาดเนาะ เป็นตะคบบ่เนาะเพิ่นว่า <laughs> คนเอาหักกันแพงกันพี่น้องครับมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ก็คือเฮาแหละครับหาเงินบนอากาศก็คือกันสู้ผู้สู้คนนะพี่น้องครับ ความหมาย หรือว่าเป้าหมายคือกันหมดครับพี่น้องครับ เขามาเรียนนี่ก็อยากได้ คือกันนะครับ เงินรายได้ พอได้ไปนั่นเนาะพี่น้องเนาะบางผู้บางคนเอ้ยเฮ็ดไปเล่นไปแม่นครับเล่นไปจะคิดอย่างมากไม่ก็ค่อยเฮ็ดไปมันก็ได้เอง